คนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีอาการอย่างไร ผมสรุปมาให้คุณจบภายในคลิปเดียว ซึ่งอาการของผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า นั้น อาการของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปตามสภาพร่างกายของแต่ละคนนะครับ แต่ก็มีภาพรวมที่เหมือนกันสามอย่างด้วยกัน ซึ่งช่วงแรกจะมีไข้สูง หลังจากนั้นจะมีคัดจมูก มีน้ำมูกไหล และช่วงท้ายก็จะมีลักษณะของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้มีอาการไอหรือจาม ซึ่งลักษณะของอาการโรคโควิด สิบเก้า ในระยะแรกนั้น จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่มากนะครับ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องตรวจด้วยการยืนยันผลจากห้องปฏิบัติการเท่านั้น ทางองค์การอนามัยโลกได้กล่าวถึงเรื่องโควิด สิบเก้า ไว้ว่า มีอาการคล้ายคลึงกับไข้หวัดในเรื่องของการมีไข้และอาการผิดปกติของทางเดินหายใจ แต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันก็คือ หนึ่งก็คือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะมีอาการช้ากว่าไข้หวัดอื่นๆ และคนที่ติดเชื้อสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นๆได้ในเวลา ห้าหก วัน หลังจากที่พบว่ามีการติดเชื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นไข้หวัดนั้นโดยทั่วไปจะใช้เวลา สาม วัน สอง ก็คือถ้าเป็นไข้หวัดทั่วๆไปส่วนมากแล้วจะมีการแพร่กระจายในเด็กมากกว่า แต่สำหรับโควิด สิบเก้า พบว่ามีเด็กอายุ ศูนย์ถึงสิบเก้า ปีติดเชื้อน้อยกว่าคนช่วงอายุอื่นนะครับ และข้อสามก็คือสัดส่วนผู้ที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า และมีการแสดงอาการที่รุนแรงนั้นมีมากกว่าไข้หวัดทั่วไป แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่สำหรับกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงติดโรคโควิด สิบเก้า แล้วจะแสดงอาการรุนแรงนั้นก็คือเด็กสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวและผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องแต่สำหรับคนที่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วนั้นพบว่าอาการของโรคซึ่งไม่รุนแรงมีมากถึงร้อยละแปดสิบดังนั้นจึงสามารถลดความกังวลได้ในระดับหนึ่งนะครับผมถ้าจะให้พูดถึงอาการโดยทั่วไปของโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นี้ดูๆแล้วก็เหมือนกับการเป็นไข้หวัดนั่นแหละครับแต่ที่น่ากลัวก็คือโควิด สิบเก้า นี้ยังไม่มียาปฏิชีวนะที่สามารถรักษาได้โดยตรงนั่นเองครับการรักษาในตอนนี้เป็นเพียงการรักษาตามอาการแบบประคับประคองไปเท่านั้นเช่นอาจจะมีการให้ยาฆ่าเชื้อยาลดไข้ตามอาการของโรคถ้าหากระบบภูมิคุ้มกันของคุณไม่แข็งแรงแล้วหรือถ้าหากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้เข้าไปทำลายปอดของคุณและเชื้อไวรัสได้มีการแพร่กระจายมากขึ้นอย่างรวดเร็วหรือลุกลามมากขึ้นอาจทำให้รุนแรงถึงขั้นเสี่ยงต่อชีวิตได้เลยนะครับต่อไปลองมาดูห้าลักษณะที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างดีกว่านะครับ หนึ่ง มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปร่วมกับอาการอื่นที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเช่นไอจามเจ็บคอหายใจเร็วหายใจลำบาก สอง มีประวัติเดินทางไปยังพื้นที่ซึ่งโควิด สิบเก้า ระบาด สาม มีประวัติใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวที่มาจากพื้นที่ซึ่งโควิด สิบเก้า ระบาด สี่ มีประวัติใกล้ชิดหรือสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ห้า มีอาชีพที่ต้องพบชาวต่างชาติและบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องดูแลผู้ป่วยถ้าหากคุณเพิ่งกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือกลับจากประเทศที่มีความเสี่ยงคุณควรกักตัวอยู่แต่ในบ้านโดยไม่ออกไปไหนเลยเป็นเวลา สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด วันเพื่อให้ผ่านช่วงที่เชื้อฟักตัวคือให้แน่ใจจริงๆว่าไม่ติดเชื้อ แต่ถ้าคุณมีอาการของโรคโควิด สิบเก้า คุณสามารถขอตรวจกับทางโรงพยาบาลได้ เพื่อให้แพทย์ทำการตรวจอย่างละเอียด ถ้าคุณหมอซักถามอะไร คุณควรตอบตามความเป็นจริง จะต้องไม่ปิดบังหรือบิดเบือนข้อมูลต่างๆ เพื่อจะได้มีประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคของแพทย์ เพื่อให้มีความถูกต้องมากที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากคุณไม่มีอาการใดๆเลย คุณไม่จำเป็นต้องเข้ารับการตรวจนะครับ ต่อไปก็ถึงวิธีการป้องกันการติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันดีกว่านะครับ คุณควรหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอจาม มีน้ำมูก มีการเหนื่อยหอบและเจ็บคอ คุณควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไปพื้นที่ที่มีความเสี่ยง คุณควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อคุณออกไปในที่ที่สาธารณะ คุณควรระมัดระวังในการจับหรือสัมผัสสิ่งต่างๆที่ไม่สะอาด หรืออาจจะมีเชื้อโรคติดอยู่ด้วย รวมทั้งสิ่งของที่คนจับบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นราวจับบนรถไฟฟ้าที่เปิดปิดประตูภายในรถ กลอนประตูต่างๆ ราวบันได ก๊อกน้ำ และอื่นๆ ถ้าคุณจับแล้วต้องระวังไม่เอามือไปจับหรือสัมผัสใบหน้า และของใช้ส่วนตัวต่างๆ ทั้งกระเป๋าหรือโทรศัพท์ เป็นต้น คุณควรล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ที่มีแอลกอฮอล์เข้มข้นอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที คุณไม่ควรเอามือไปจับตา จมูก ปาก ถ้ายังไม่ได้ล้างมือ คุณควรรับประทานอาหารที่สุกสะอาด ไม่รับประทานอาหารที่ทำมาจากสัตว์หายาก หรืออาหารแปลกๆ ทางด้านกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคได้มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งอยู่บนสิ่งต่างๆ ได้มีการระบุว่าเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั้น สามารถอยู่ในละอองฝอยน้ำมูก เสมหะ น้ำลาย น้ำตา ได้เพียง ห้า นาทีเท่านั้น ถ้าอยู่ในน้ำจะอยู่ได้นาน สี่ วัน ถ้าอยู่ตามพื้นโต๊ะหรือลูกบิดประตูจะอยู่ได้นาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ถ้าอยู่ตามผ้าหรือกระดาษทิชชู่จะอยู่ได้นาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ถ้าอยู่บนวัสดุที่มีผิวเรียบจะอยู่ได้นาน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง และถ้าอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิน้อยกว่า สี่ องศาเซลเซียส จะอยู่ได้นานถึง หนึ่ง เดือนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณได้ความรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไปแล้ว ขอให้คุณติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ และให้คุณกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ